โคเล hello สวีดัสสวัสดีกล้วยดันกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Just Well Play นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนฟาร์ม เอ้ย สอนเล่นอะสอนเล่น map Attack on Titan Revolution แบบละเอียดยิบเลยนะครับ ผมจะอธิบายทุกอย่างเลย อ่ะก็เข้าไปก่อน เราเข้ามาเราต้องเลือกตัวละครก่อน แล้วก็เข้ามาตอนแรกเนี่ยเขาก็จะให้เราแต่งตัวเขาจะแต่งตัวแต่ผมแต่งตัวแล้วใช่ไหมก็อ่ะกดเริ่มเลย แต่งตัวเสร็จก็กดเริ่มไปเลย แล้วพอเข้ามาเนี่ย เข้ามาปุ๊บเราจะมีข้างบนนะครับ นี่เป็นบนข้างบนอย่างนี้ ก็คือกดนี่ อันนี้ก็จะเป็น quest เป็นมี main quest side quest ก็ daily quest weekly quest นะครับ ก็นี่ quest รายสัปดาห์ quest ประจำวัน แล้วก็อันนี้ Thunder Spear quest อันนี้ต้องจุติก่อนนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายทีระบบจุติ แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็น side quest นะครับ ก็เล่นไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ทำเสร็จนะครับ อ่ะ แล้วก็อันนี้คือ equipment equipment เนี่ย ตอนแรกอะเริ่มแรกมาเราจะไม่ได้ใช้หอกอย่างนี้นะครับ เราจะใช้ดาบ เราอ่า มันจะมีอยู่ที่ให้อัพแปดอย่างนะครับ คือคุณต้องอัพให้มันเท่ากันนะครับ ไอหน้าอัปเกรดตรงเนี้ย มันจะเขียนนี่ เป็น S ลบเกรดอ่าครับ ก็คุณต้องเกรดเท่านี้ถึงจะอ่า มันก็จะเป็นเชื่อมกับระบบ mission ก็นี่นะครับ ประมาณนี้ easy ก็จะเป็น E ลบ E ลบเกรดนะครับ แล้วก็ normal จะเป็น E บวก D บวก B ลบ แล้วก็จะเป็น A ลบนะครับ ก็คุณต้องอ่า rank เมื่อกี้นะครับ ตรงเมื่อกี้คุณต้องได้เท่ากับที่มันต้องการนะครับ คุณถึงจะเล่นด่านตรงนั้นได้ แล้วการอัพเนี่ยก็อัพอัพให้พยายามอัพให้มันเท่าๆกันนะครับ จะเล่นไปเล่นอีกอันได้ไว แล้วก็หน้านี้จะเป็นหน้า skill นะครับ ก็ถ้าคุณเป็นถ้าเริ่มแรกเนี่ยมันจะมี skin เทามาให้ก็อ่ะ skin พวก skin สีเทาเนี่ยยังจะไม่มีนะครับพวกนี้ยังไม่มีข้างบนก็จะเป็นตรงกลางอ่ะเป็นแบบต้นไม้อย่างนี้ ก็ฝั่งซ้ายสุดนะครับ จะเป็นสายอ่าเราเรียกนะประมาณว่าสาย support อ่ะมันก็จะช่วยนะครับ อันนี้อัพไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็น skill ช่วยมากกว่านะครับเพราะอ่าตั้งแต่นี้ลงมาก็ อันนี้จะเป็นช่วยล็อกคอช่วยล็อกคอไททันแล้วก็อันนี้จะ stun ไททันแล้วก็อันนี้จะบวกเอ่อจะใช้แล้ว skill เอ้ยจะมีอ่าจะเคลื่อนย้ายได้เร็วขึ้น อันนี้จะทำให้ไททันอ่อนแรงลง นี่จะเพิ่ม damage ก็ประมาณนี้สำหรับสายนี้นะครับ อ่า อันนี้แล้วก็สาย damage ตรงกลางเนี่ย ตรงกลางสาย damage จะมีสาย damage กับสาย critical แต่ส่วนตัวผมใช้สาย critical เอ้ยสาย damage ก็ผมจะเป็นฝั่งนี้ใครอยากเล่นสาย critical ก็อัพฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ defense defense ครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง defense ก็จะอัพเนี่ยจะช่วยเพิ่มเลือด อ่า แล้วก็อัพไปเรื่อยๆอัพอ่าถ้าจากสายเลือดเนี่ยก็เลื่อนลงมาตรงนี้ แต่ถ้าเป็นฝั่งนี้จะน่าจะถ้าจำไม่ผิดจะเป็นรับ damage จะเป็นการรับ damage ที่น้อยลงนะครับอ่า ก็เอาฝั่งมันก็จะต่างกันนะสองฝั่ง ฝั่งนี้เป็นเลือดกับฝั่งนี้รับรับรับ damage แล้วก็หน้านี้ หน้านี้ก็คือ perk perk เนี่ยเอ่อมันจะมี body body slot นะครับ ก็อันนี้คือมันจะให้ใส่เราใส่อะไรก็ได้เลยอันนึง แล้วก็จะมี perk damage perk defense perk support มันก็แล้วแต่ตระกูลนะครับ แต่ปกติเนี่ยจะใส่ได้สี่ช่อง แต่ของผมเป็นตระกูลสีแดงก็จะใส่ได้ห้าช่องนะ เอ้ยห้าหรือหกวะหกเออใช่หกช่องนะครับ ก็ แล้วแต่ตระกูลนะครับ แล้วก็มาอ่า artifact artifact นี้เนี่ย อันนี้เป็นเราก็หาได้ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนหามงกุฎด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าถ้าไอ้พวก artifact เนี่ยจะสาหาสามารถหาได้จาก raid raid แล้วก็ story ไอ้ mission แล้วก็แค่นี้แค่นี้นะครับ แล้วก็ทำ achievement เดี๋ยวผมจะอธิบาย achievement อีกที แล้วก็การ์ดจุติครับ การ์ดและการจุติ เวลร้อยแรกเนี่ย ก็คือจุติได้ปุ๊บ ก็จะขึ้นไปร้อยยี่ห้าร้อยยี่ห้าไปร้อยห้าสิบไปร้อยเจ็ดสิบห้าไปสองร้อยนะครับ ก็จะเวลเนี่ยจะตันที่สองร้อยแหละ แล้วก็จะถ้าจุติครบก็จะมีการ์ดจุติสี่ใบนะครับ ก็แนะนำให้ก่อนจุติเนี่ยแต่ก็ส่วนมากเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะอาจจะจุติเลย แต่ผมแนะนำว่าแบบหา perk ดีๆไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยจุติ perk ที่สามารถทำให้ช่วยเราเล่นง่ายขึ้นเนี่ย อ่า ช่วยเราเล่นง่ายเนี่ยแล้วก็เตรียมไว้ก่อน ส่วนไออันนี้ผมขอไม่อธิบายแล้วกันครับ เพราะบางคนเริ่มเล่นใหม่เขาอาจจะยังไม่มีไททันแต่เดี๋ยวทำคลิปแยกไว้ครับไททันสำหรับเกี่ยวกับไททันอ่า แล้วก็ช่องนี้เป็นกระเป๋า กระเป๋าเราอันนี้ไม่เกี่ยวเท่าไหร่ครับ ก็อ่ะเราจะไม่สนใจแล้วกัน แล้วก็อันนี้จะเป็น Regiment Regiment เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกิลนะครับ ก็เราต้องไปอยู่กลุ่ม Roblox นะครับ กลุ่มอื่น กลุ่มไหนก็ได้ที่ว่าง แล้วก็ไปเข้านะครับ มันจะเป็น quest ด้วย อ่า ไม่มีอะไรมากอะไรนี้ แล้วก็ Market Market เนี่ย พวกนี้ พวกนี้จะเป็นแบบของนะครับ เอาไว้ใส่เท่ๆหล่อๆนะครับ อ่า แต่อันนี้บางชิ้นก็จะ rare นะครับ บางชิ้นก็อาจจะหาไม่ได้แล้ว ถ้าหมดไปนะครับ ถ้ามันหมดไป อันนี้ก็จะเป็น skin skin ดาบ สวยนะครับ แล้วก็นี้ก็จะเป็น perk ซื้อ perk ได้นะครับ แต่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ซื้อตรงนี้ ก็อันนี้จะเป็น cosmetic ขายทุกวันนะครับ แต่ส่วนมากก็ขายอย่างเงี้ยแหละ ของจะกะ แล้วก็อันนี้อันนี้จะเป็นคัมภีร์คัมภีร์เนี่ยผมมองว่าสำคัญนะครับ ถ้ามีเพชรก็ซื้อไว้ก่อนนะครับ ก่อนจะจุติ พอจุติปุ๊บก็ใช้ แล้วก็อันนี้คัมภีร์เนี้ยไว้ใช้หาการ์ด การ์ดจุติ แล้วก็ ไออันเนี้ย Attack Shade เนี่ยก็เอาไว้ใช้ อ่าเขาเรียกอะไรนะ อัพไททัน อัพไททันแล้วก็นี่ Armor Shade ก็เหมือนกัน แล้วก็ Emperor Key อันนี้เอาไว้เปิดกล่องแดงใน raid นะครับ แล้วก็อันนี้จะมีให้ซื้อ อี พี Boost แล้วก็ Luck Boost Gold Boost ครับ ก็อันนี้ spin แต่สำหรับใครที่ยังไม่มี spin ดีๆเนี่ยก็เอ้ย <laughs> สำหรับใครที่ยังไม่มีตระกูลดีๆนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ควรมาซื้อไปสุ่มก่อนนะครับ ก็ส่วนมากพวกนี้จะใช้เกี่ยวกับตังค์แหละ แล้วก็จะไป ranking ranking เนี่ยก็จะดูว่าเรา อะไรเท่าไหร่บ้างนะครับ อย่างเช่น mission เนี่ย quest mission ก็จะมีบอก เดี๋ยวก็จะมีบอกว่าเราลงเหรียญไปกี่รอบแล้ว ไออันนี้ที่ kill ไปฆ่าไปกี่ตัวโดยไม่ตาย ฆ่าไททัน ฆ่าไททันไปกี่ตัวแล้วนะครับ อ่ะ ก็จะมีแค่นี้ครับ แต่ Battle Pass ก็ยังไม่มานะ แล้วก็อ่ะ จะไปต่อกันหน้า Achievement เลย อ่ะเราเริ่มจากล่างสุดแล้วกัน Achievement อันนี้จะเป็น Join Group อ่า Roblox Attack on Titan นะครับ อ่าอันนี้จะเป็น Join Clan อันนี้จะเป็นอ่าอัปเกรดของทุกอย่างตันนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น ชนะ mission โดยไม่ต้อง kill ไททันนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นได้ แต่ครอบครัวนะครับ Legendary ที่หรือที่สูงกว่าก็น่าจะได้นะครับ แล้วก็อันนี้ quest อันนี้นะครับ ก็ต้องไปเล่นกับผู้พัฒนานะครับ แต่เขาจะเปิดเล่นใน Discord อยู่แหละแต่ผมก็ยังไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ อันนี้เนี่ยจะเป็น เอ่อ ยังไงนะเอ่อได้คิด critical อะทำ critical สามสิบรอบ สามสิบรอบในหนึ่งในหนึ่งตานะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นอยู่อยู่เป็นผู้เล่นคนสุดท้ายนะครับ จากสี่คนสี่คนหรือมากกว่านะครับ อยู่เป็นคนสุดท้าย แล้วก็อันนี้จะเป็นชนะ ด่านเกรด A นะครับ โดยที่ไม่โดนตีนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นอ่า จะสำเร็จ mission นะครับ โดยที่เลือดเหลือต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็อันนี้ อันนี้จะเป็น mission ก็คือ อ่า อันนี้ก็สำเร็จ ห้าสิบ mission ก็คือเล่น mission ไป ห้าสิบ รอบนะครับ ร้อยรอบ สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย หนึ่งพัน รอบ แล้วก็อันสีแดงจะเป็น สองพันห้าร้อย รอบนะครับ อ่ะแล้วก็อันนี้ จะเป็น เกี่ยวกับไอ้นี่ละเอ่อ raid อันนี้จะเป็นได้เซรุ่มเซรุ่มเนี่ยเซรุ่มก็เซรุ่มไททันนะครับ ตัวไหนก็ได้ได้หมดเลย แล้วก็กดใช้ แล้วก็อันนี้ ชนะ raid แค่คนเดียวนะครับ แบบชนะคนเดียวเล่นคนเดียวแล้วชนะ แล้วก็อันนี้นะครับ mastery ทุกอันไททันนะครับ เต็มได้หมดก็จะได้สำเร็จ quest นี้ และอันนี้เนี่ยไอ การนี้ก็อันนี้ก็คือ ไอ อันที่เกี่ยวกับพวก Armor Shade ก็คือ นี่นะครับนี้ นี่อ่ะคือเราต้องมีเนี่ย ที่อัพไททันนะครับ แล้วก็อัพอันนี้ให้เต็ม ให้เต็มหมดเลยที่เรายังขาดนะครับ มันจะมีทั้งหมดหกอันก็อัพไปหกอันก็ จะได้ quest เมื่อกี้นะครับ อ่า แล้วก็ แล้วก็ quest นี้นะครับ Warbringer Warbringer นะครับ ก็ จะเป็นการเล่น raid A เนี่ย แล้วปรับเก้าอย่าง ก็คือ quest นี้น่าจะยาก ยากมาก ก็ต้องเล่นหลาย ๆ คนนะครับ แล้วก็ อันนี้ อันนี้จะเป็นการทำ damage อันนี้ทำ damage หนึ่งหมื่นทำ damage สี่หมื่นทำ damage สองหมื่นสองแสนห้าทำ damage สองล้านทำ damage สิบล้านนะครับ แล้วก็ อืม อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่ะ อ๋อ อ่า แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็น รับ damage นะครับ รับ damage หนึ่งร้อยสองหมื่นห้าหมื่นหนึ่งอันนี้น่าจะรับรวมกันได้นะ อ่า แล้วก็อันนี้ อันนี้จะเป็นตายนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะ ตายสามรอบสิบรอบยี่ห้ารอบเจ็ดสิบห้า สองร้อยห้าสิบแล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย quest แดงน่าจะเป็นห้าร้อยห้าร้อย อ่ะ แล้วก็อันนี้ อันนี้จะเป็น ช่วยทีมนะครับ ช่วยทีมแบบทีมโดนจับอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยมั้งถ้าจำไม่ผิด อันนี้ อ่า อันนี้คือช่วยช่วยทีมนะครับ ช่วยทีมแล้วก็ อันนี้ทำ critical เจ็ดกันดิ ติดกันเจ็ดครั้งนะครับ แล้วก็อันนี้ฆ่าไททันด้วยใบมีดแบบส่วนสุดท้ายอ่ะเหลือชิ้นสุดท้ายเพื่อฆ่าไททันตัวสุดท้ายนะครับ อ่า ก็อันนี้ อันนี้ชนะชนะนะครับ โดยไม่ติดไอ้โดยไม่ทำ damage เลย อันแรก อันแรกก็อันนี้ชนะ mission โดยไม่เติมเติมแก๊สเติมของอะไรเลยครับ แล้วก็อันนี้ ชนะ mission โดยไม่ตกจากพื้น อันนี้จะเป็น quest มงกุฎนะครับ อ่าทำแล้วได้มงกุฎก็อ่า แล้วก็อันนี้ ชนะ A โดยการปรับเก้าอย่างนะครับ ก็ปรับเก้าอย่างเลย แล้วก็ถ้าเราเล่นครบหมดเราก็จะได้มงกุฎที่ผมใส่ อ่ะ แล้วก็แชมเปี้ยน แชมเปี้ยนเนี่ยเราต้องติด top หนึ่งถึงสามนะครับ ของ ranking อันเมื่อกี้ที่ผมดูไป ก็ยากนะครับ quest นี้ยาก มากๆ แล้วก็อันนี้จะเป็นฆ่าไททันติดต่อกันแบบไม่ตายนะครับ ห้าสิบตัว สองร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ สองพัน เจ็ดพันห้า แล้วก็ quest แดงจะเป็น สองหมื่นนะครับ สองหมื่น อ่า แล้วก็อันนี้ อันนี้จะเป็นฆ่าไททัน quest แรกก็ฆ่าไททันหนึ่งร้อย สามร้อยห้าสิบ พันห้า ห้าพัน หมื่นหนึ่ง แล้วก็ quest แดงก็ห้าหมื่นครับ ก็ อันนี้ อันนี้จะเป็นแบบเกี่ยวกับ perk นะครับ อันนี้คืออัพ perk level สิบนะครับ อันไหนก็ได้ แล้วก็สวมใส่ Legendary Perk สี่อัน ก็จะเสร็จสี่ quest นี้เลย อ่ะ แล้วก็ quest บนสุด อันนี้ก็เป็น quest ทำตระกูลนะครับ ตระกูลชิกิ อ่า เราต้อง คือเราต้องเสร็จ quest ที่ผมว่ามาทั้งหมดเนี่ย หกสิบสี่ quest แล้วเราถึงจะได้ตระกูลนะครับชิกิ แล้วก็ quest แดงเนี่ยจะเป็น อันนี้จะเป็นเสร็จ quest ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างเลย แต่อันเนี้ยถ้าเป็น หกสิบสี่ quest เนี่ย เราจะขาดแค่อย่างหนึ่งก็ได้ quest แดงอย่างหนึ่งก็ได้ที่เราทำไม่เสร็จ แต่ quest อันเนี้ย quest แดงเนี่ยก็คือต้องเสร็จ หกสิบห้า หกสิบห้า quest แล้วเราจะได้ทุกอย่างเลย เราจะเสร็จ achievement ทุกอย่าง แล้วก็แค่นี้นะครับ เกี่ยวกับ achievement แล้วก็วิธีฟาร์มเริ่มต้นของมือใหม่นะครับ ส่วนตัวผม มือถ้ามือใหม่ผมแนะนำให้เล่นด่าน ด่านท่าเรือ ท่าเรือแล้วก็กด ปรับตรงนี้นะครับ ปรับตรงนี้แล้วก็กด นะครับ นี้ มันจะเป็นด่านพิภพคำรามนะครับ แล้วก็เล่น อ่าเล่นไปเดี๋ยวผมลองไปเล่นให้ดู อ่า เข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องไปฆ่าพวกไททันที่ บินอยู่นะครับ เอ้ยเดินเดินไททันที่เดินอยู่ นะครับให้หมดถ้ามันเดิน ถ้ามันเดินไปถึงฝั่งเราแล้วอะที่ฝั่งที่เราเกิดอะอันนี้ก็คือเราจะแพ้นะครับ แต่ก็เล่นเล่นด่านนี้เนี่ย ระวังแก๊สหมดด้วยนะครับ แก๊สหมดนี่เราตายเลยนะ แบบแก๊สหมดปุ๊บแล้วเราต้องเดินแล้วก็จะโดนมันเหยียบ ด่านนี้ฟาร์มง่ายมากนะครับสำหรับมือใหม่ ถ้าเป็นมือใหม่ก็แนะนำเล่นด่านนี้เลยนะครับ แค่โหนสลิงแล้วก็เกาะเกาะคอแล้วก็เอียงตัวฟันแค่นี้ครับ ถือว่าง่ายง่ายง่ายกว่าที่ต้องไปเล่นปกตินะครับ ปกติจะยากกว่า อ่า จบแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับขึ้น cutscene แล้วก็เล่นเล่นด่านนี้ได้ทุกเลได้ทุกระดับเลยนะครับ ถ้าอุปกรณ์คุณตามแรงงานก็ อ่าแต่ อ่า ด่านเมื่อกี้ก็ด่านสำหรับคนฟาร์มแรกๆนะครับ แล้วก็ ถ้าสมมุติคุณฟาร์มอย่างเงี้ยและแล้วคนเวลร้อยอ่ะแล้วคุณจุติแล้วเนี่ย ก็ พอคุณเริ่มจุติหนึ่งครั้งเนี่ย ก็จะมี quest Thunder Spear นะครับ คุณก็ต้อง ฟาร์ม ฟาร์มไอ้นี่ก่อน ฟาร์มให้ได้ rate A ก่อน rate A ลบ แล้วก็ไปเล่นทำ Thunder Spear นะครับ อ่า ส่วนคนที่มี Thunder Spear เนี่ย ก็ ผมจะแนะนำให้ฟาร์มด่านนี้นะครับ ด่านนี้จะง่ายสุดแล้วสำหรับอ่า Thunder Spear ก็จะเป็น ด่าน Outskirt Outskirt เนี่ยจะ จะรวบไททันง่ายง่ายสุดเลยรวบไททันง่ายสุดมารวมกันง่ายสุด แล้วก็ใช้หอกฆ่านะครับ แต่ สำหรับคนที่มีหอกแล้วก็มีไททันด้วยเนี่ย ก็อ่ะผมแนะนำด่านนี้ ก็เราเล่นเราปรับเหมือนที่เราปรับของด่านสุดท้ายเลย อ่ะปรับปุ๊บแล้วก็กดเริ่มหรือก็ปรับปรับได้ อ่ะผมก็จะปรับ ตามที่ไหวนะครับเอาตามที่ไหวถ้าไม่ไหวก็ แพ้ แล้วก็กดเริ่ม อ่ะด่านนี้จะเป็นด่านปกป้องแอนนี่นะครับ มันจะเล่นทั้งหมดห้ารอบนะครับ แต่ละรอบจะมี เอ่อไททันออกมารอบละสิบสองตัวนะครับ ถ้ามีตระกูลฟิตด้วยเนี่ยก็จะเล่นง่ายเลยนะครับ อ่ะแล้วแปลงเราเอาจริงใช้หอกก็ได้นะครับ ใช้หอกก็ได้ แต่ถ้าเป็นใช้ไททันเนี่ยจะง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าคนเอาจริงหอกก็เล่นได้นะครับ หอกก็ไม่แต่อ่า ถ้าเล่นหอกเนี่ย เราไม่ต้องรีบเคลียร์นะครับ เราก็ เคลียร์ช้าๆเลย แบบค่อยๆตีก็ได้นะครับ ถ้าคนที่ฟาร์มใหม่ๆหอกอาจจะ ไม่มี perk ดีๆนะครับ ไม่มี perk ที่แบบปาหอกแล้วเราจะไม่เสียเงี้ย เราก็ต้องไปเติมนะครับ แต่เราค่อยๆค่อยๆเล่นก็ได้ ถ้าเล่นหอก แต่ส่วนตัวผมแนะนำว่าถ้ามีไททันฟาร์มด่านนี้ง่ายสุดครับกับหอก ถ้าไม่มีถ้าไม่มีไททันเนี่ยก็เล่นด่านที่ผมบอกนะครับ Outskirt ก็ ปรับตามที่ เอ๊ะ ทำแบบที่ผมไอ้นี่นะครับ กดเข้าไปไม่ต้องปรับอะไร แล้วก็ ปรับตามที่คุณเล่นไหวก็เล่นได้นะครับ อ่านี้ก็จบแล้วนะครับ ด่านนี้ฟาร์มดีที่สุดแล้ว ด่านนี้นะครับ ก็ อ่า ก็วิธีเล่นสำหรับมือใหม่ก็แค่นี้นะครับ เอาจริงแค่นี้มันด่านนี้ไม่ได้ยากครับ เน้น ขยันซะมากกว่าสำหรับวิธีเล่นแบบมือใหม่ มือใหม่แบบมือใหม่เลยอ่ะ ก็ถ้ามีอะไรสงสัยก็เม้นคอมเมนต์ถามกันได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จบแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ